สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านุ้ยจะมาชวน ดูผัก ที่ป้านุ้ยได้ไปซื้อมาจากตลาดตลาด ที่ใกล้ๆกับหนองอีลุนน่ะนะคะ ป้านุ้ยจะมาชวนเรียกว่าอะไรดีอะ เวลาเราไปซื้อกับข้าวอะค่ะ เราต้องนึกอยู่ในใจก่อนว่าเราจะทำอะไรทานบ้าง นี่ได้มากล่องเบ้อเร่อเลย ให้ดูว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เรียกว่าผัก ถ้าป้านุ้ยจำไม่ผิดเรียกว่าผักปรัง อันนี้จะราคาไม่สิบบาทก็ยี่สิบบาท หนึ่งอย่างแล้วนะคะ แล้วป้านุ้ยก็ได้ ดอกแค อันนี้น่าจะยี่สิบบาท แล้วก็มีพริกสวนอันนี้สิบบาท ถุงนี้ยี่สิบแน่มีราคาด้วย ได้มะเขือพวง เพราะว่าป้านุ้ยตั้งใจว่าจะทำน้ำพริกปลาทู แล้วก็จะทานกับ แต่ว่าได้หน่อไม้ อันนี้รู้สึกจะยี่สิบบาทเหมือนกัน ทุกอย่างยี่สิบบาทหมดตลาดนี้ อันนี้อาจจะสิบบาท เดี๋ยววันนี้ทำชะอมชุบไข่ ใครอยากดูบ้าง อันนี้จะทำกับทานกับน้ำพริกปลาทู อันนี้น่าจะสิบบาท เห็นไหมคะ มีผักเยอะเลย แล้วก็มีผักตำลึง มีสิบห้าบาท เยอะแยะเลย สรุปคือตะกร้านี้ ทานได้หลายวันเลยนะคะ ทีเนี้ยที่ป้านุ้ยจะคุยวันนี้ก็คือว่า ก่อนที่เราจะไปซื้อของ หรือว่าไป ตลาด เราก็ดูว่า นึกไว้ในใจอะค่ะ หรือว่าถ้ามีเวลาก็เขียนเอาไว้เลยว่า เราจะซื้ออะไรบ้าง อันนี้เขาเรียกว่าไปซื้อของอย่างมีสติ ซื้อเท่าที่เราต้องการจะทาน ไม่งั้นถ้าทานไม่หมดเราก็เหลือทิ้งใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็ หนึ่ง ประหยัดด้วย สอง เวลาเรามีสติในการซื้อของเนี่ย เรารู้ว่าเราจะทานอะไร สังเกตว่าผักที่ป้านุ้ยเลือกมาเนี่ยค่ะ จะเป็นผักที่ผักพื้นบ้าน ผักพื้นบ้านก็จะมีประโยชน์ แล้วป้านุ้ยก็หวังว่า คงไม่ค่อยมียา ฆ่าแมลงมากมายเหมือนพวกผักกวางตุ้ง ผักคะน้า ผักกาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลือกทานผัก ที่ให้ให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา มันก็จะ มีประโยชน์นะคะ ทีเนี้ยอ่ะพอเรามีสติปุ๊บ เราก็จะไม่ซื้อของมากมาย ตู้เย็นเราก็จะไม่เต็ม ไม่ล้น ไม่รกนะคะ ลองเอาไปใช้ดูว่าสมมุติเราตั้งใจว่าเราจะไปต่างจังหวัด เราไปต่างจังหวัดเราไปเจออะไร ไม่ใช่เจออะไรก็ซื้อซื้อซื้อไปหมด เราเลือกซื้อสิ่งที่เราจะทานในเวลาที่เหมาะสม เพราะผักพวกนี้ก็อยู่ได้ไม่กี่วันนะคะ โอเค แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย